ฮอร์โมนเพศหญิงสำคัญต่อการเป็นแม่ยังไงยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางสู่การเป็นแม่ใน เก้าสิบ วันนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ สิบห้า แล้วนะคะคุณแม่ วันนี้หมอหน่อยจะมาพูดถึงฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ เพราะว่าถ้าคุณแม่รู้จักมันดีนะคะ คุณแม่ก็จะเพิ่มโอกาสในการมีลูกสำเร็จได้ค่ะ หลักๆแล้วเราจะแบ่งฮอร์โมนเพศหญิงออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆนะคะ อันดับแรกก็คือเอสโตรเจนค่ะ ตัวเอสโตรเจนจะทำให้ไข่โตขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะคัดเลือกไข่เนี่ยที่มีคุณภาพมากที่สุดในเดือนนั้นให้คุณแม่ค่ะ อันดับสองก็คือโปรเจสเตอโรนค่ะ ตัวโปรเจสเตอโรนนะเขาจะช่วยทำให้ผนังมดลูกหนาเหมาะกับการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ ถัดไปก็คือ เอ เอฟ เอช เอส แล้วก็ แอล เอช ค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตกไข่นะ สาม อย่างนี้นะคะสำคัญมากๆเลยในการที่จะเป็นวงจรสำคัญให้คุณแม่นะคะทำให้ไข่ตกปกติ แล้วก็ทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเป็นคุณแม่ได้ค่ะ แล้วสัญญาณไหนบ้างที่จะบอกว่าฮอร์โมนของคุณแม่ผิดปกติ อันดับแรกเลยประจำเดือนจะไม่สม่ำเสมอ ประจำเดือนเป็นสัญญาณที่ที่ห้าของคุณแม่ค่ะ ถ้ามันไม่สม่ำเสมอก็คือถี่เกินไปหรือว่านานเกินไปนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าฮอร์โมนเพศของคุณแม่ผิดปกติได้ หรือประจำเดือนถ้าน้อยผิดปกติ หรือมากผิดปกตินะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ผิดปกติของโปรเจสเตอโรนได้เช่นกัน นอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณแม่มีภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิวเยอะนะคะ ขนดกผิดปกติ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าฮอร์โมนของคุณแม่ทำงานผิดปกติได้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศเนี่ยต้องทำหลายๆปัจจัยร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของคุณแม่เอง หรือว่าวิตามินบางตัวก็ช่วยคุณแม่ได้นะ การทานไขมันดีแล้วก็ลดความเครียดนะคะ ก็ช่วย balance ฮอร์โมนเพศของคุณแม่ได้เช่นกันค่ะ หวังว่าความรู้ในวันนี้นะคะ จะช่วยให้คุณแม่เดินทางสู่การเป็นแม่ได้สำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ และมาติดตามกันได้ใหม่ในวันที่ สิบหก ของเส้นทางสู่การเป็นแม่นะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับหมอหน่อยใหม่ค่ะ วันนี้หมอหน่อยไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ